สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมพัชระพูลเจริญ ธรรมาภิบาลไทย ดังที่ผมได้บอกเล่าไปในรายการที่แล้วว่า ทำไมผมถึง ต้องมาธรรมาภิบาลไทย แรงบันดาลใจคือหนึ่งการเสียชีวิตของหลวงพ่อแจ่ม อดีตเจ้าวาด วัดกิ่งแก้วซึ่งผมเองทำบุญที่นี่ แรงบันดาลใจที่สองคือ การเสียชีวิตของเพื่อนรักผม ยุทธพงศ์สุขศรี นายกอบต.บางฉลง ซึ่งถูกยิงเสียชีวิต หลัง จากวันนั้นมาเนี่ย ผมก็ได้ ต่อสู้และกำเนิดธรรมาภิบาลไทย บนพื้นฐานของการ แสวงหาหลักฐาน ข้อเท็จจริง ครับ แต่เนื่องจากเดือนนี้เป็นเดือนมหา มงคล ก็ผมก็ขอ เรียนเชิญท่านผู้ชมและชาวไทยทุกท่าน ใส่เสื้อเหลือง ถวายความจงรักภักดี ต่อในหลวง รัชกาลที่ 10 พระมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยซึ่งทรงงานหนักมาตลอดชีวิต วันนี้ผมมีแขกรับเชิญสองท่านคนหนึ่งก็คุณเจริญผลนะครับ ถือว่าเป็น แรงบันดาลใจให้กับผมต่อสู้มาตลอด อีกคนหนึ่งก็เป็นคุณ ธีรัชยาซึ่งเป็น ทีมงานเครือข่ายเกษตรกรชาวนา ซึ่ง อยู่จังหวัดเชียงใหม่ บ้านเดียวกับ เจนเจนครับ เรื่องราวของ เจนเจนคนไทย เชื้อสายจีนซึ่งเกิดในประเทศไทยมีบัตรประชาชนไทย ผมเองนี่ก่อนโควิดเนี่ยก็เป็นผู้อำนวยการมิโมซ่าพัทยา มิโมซ่าพัทยาเอง ประสบปัญหาเช่นเดียวกับเจนเจนคือใบอ.1 อ.6 อะไรก็แล้วแต่นะฮะเราไม่พูดถึงตรงนั้นแล้ว คุณจิรโชติก็ถวายฎีกาในหลวงรัชกาลที่ 9 ไป แล้วก็ลุงตู่ให้ความช่วยเหลือ ทีนี้ของเจนเจนเนี่ยครับเกิดขึ้นหลังพรบอำนวยความสะดวก 2558 แต่ เจนเจนเองเธอเป็น แม่ค้าขายพืชผัก ในตลาดนะเจริญผลกับคุณจิรชยาเธอเองก็ไม่มีความรู้เพียงแต่ว่าเก็บหอมรอมริบ ตามนโยบายเศรษฐกิจพอเพียง ของในหลวงรัชกาลที่ 9 และในหลวงรัชกาลที่ 10 และเธอก็รู้จักกันในหน้านะฮะ ต้องขอกลับเรียนว่าผมไม่มีความรู้ด้วยกฎหมายแต่ว่าอย่างนี้ผมก็มีความเข้าใจว่าไอ้ในหน้าเนี่ยมันต่างกับผู้รับมอบอำนาจ ผู้รับมอบอำนาจก็คือ เรามอบอำนาจให้ไปกระทำการอย่างหนึ่งอย่างใด แต่ในหน้าก็คือ คนที่มาร้องขอ ว่าฉันสามารถทำการนี้กันได้นะ นายหน้าคนนี้อยู่ในเครือข่าย บอยล็อบบี้ยิส และต้นล็อบบี้ยิส นายหน้าก็บอกว่า เขาเป็นลูกชายของอดีตข้าราชการระดับ10แล้วก็พาคุณเจนเจินไปทานข้าวกับข้าราชการระดับ10ระดับ9ปัจจุบันเป็นระดับ10ระดับ9และอีกหลายๆท่าน จนเธอเชื่อว่าทุกอย่างกระทำการได้ครับ เจนเจินก็ทำหมดมีใบ รง4โรงงาน ใบอนุญาตโรงงานประกอบกิจการโรงงานถูกต้อง แล้วก็ปลัดล้านห้าก็เรียกรับเงิน ตามที่เป็นข่าว ถูกไหมครับ วันที่6ก่อนที่จะถึงวันที่7ผมก็นัดปลัดแม็กซี่ที่เซ็นทรัลบางนาเอาผ่านไปแล้ว วันที่7คุณชยาก็ไปที่เรอนัวเจอกับผู้กองเอกปลัดแม็กซี่ วันที่9เป็นวันสำคัญคือพวกนำมาคืนถูกไหมคุณเจริญผลก็อยู่กับผมเนี่ยครับเงินเราไม่ได้แตะนะ เงินก็เก็บไว้ที่ปปชครับท่านผู้ชม คุณเอกอุดมสูหายืนดูมองการนับเงิน ต่อมาคุณเอกอุดมก็ไปกับพวกเราเนี่ยแหละ ไปที่ร้านเลอนัวฮะก็ไปเก็บข้อมูลหลักฐานที่ร้านเลอนัวเรียบร้อย สอบปากคำ พนักงานเสิร์ฟ ทั้งหมดเลยครับท่านผู้ชมครับ ผมเอง ไปกับ น้องยินธรรมาภิบาลไทยไปยื่นเอกสาร ที่ศาลากลางปทุมธานีเพราะว่า เขาบอกว่าขณะนี้ มีการสอบสวน เจนเรื่องใบรง4ไอ้ใบรง4ที่อุตสาหกรรมจังหวัดแต่ว่า สิ่งที่เจนสงสัยคือไอ้ใบรง4อุตสาหกรรมจังหวัดออกเอง เรามาสอบสวนทำไมแต่ว่ากรณี ไอ้ปลัดล้านห้าเรียกเงินเนี่ย จังหวัดปทุมธานี ดำเนินการอะไรบ้างครับอันนี้ไม่รู้ แต่ว่า มีข้าราชการท่านหนึ่งก็ บอกว่าขณะนี้เขาสอบสวนอยู่ ทีนี้สิ่งที่เจนกังขาคือว่า ทำไมถึงไม่แจ้งให้ผู้เสียหายทราบว่า ทางจังหวัดได้ดำเนินการในเรื่องวินัยร้ายแรงกับ กลุ่มนี้ถูกไหม คือ เรียก รับเงินแม้จะนำเงินมาคืนคุณกระชากสร้อยขาดไปแล้วครับ ข่าวก็ปรากฏเยอะแยะมาก แต่ท่านผู้ชมครับ สถานการณ์โควิด วิกฤตโควิด สุขาวดี เลี้ยงคนงานฝ่า40ชีวิต และสุขาวดี ไม่มีแรงงานต่างด้าว เป็นชาวไทยภูเขา จากจังหวัดเชียงใหม่ เงินเดือนทุกเม็ดไม่รั่วไหลออกต่างประเทศ เงินเดือนทุกเม็ดเสียภาษีถูกต้อง สุขาวดีทำทุกอย่างโดยสุจริต ใบอ.1 วิศวกรสถาปนิกไปขอ นะครับการก่อสร้าง ช่างอ้วน รับประทานด่วน ช่างซอ รับประทานดิบพวกนี้มาตรวจมาอะไรทุกวันฮะกฐินผ้าป่างานวัดงานบุญ มาขอสนับสนุน สุขาวดีไม่เคยปฏิเสธครับ ทีนี้วันนี้มีคำถามว่า 1. วินัยร้ายแรง ทางจังหวัดปทุมธานีดำเนินการกับปลัดล้านห้าไปถึงไหน เวลาผ่านไปนานมากแล้ว 2. ในเมื่อ3 ป.บอกว่า ไม่ได้กล่าวโทษแต่3 ป.อยู่ในพื้นวันที่7วันที่9 3 ป.สารวัตรแม็กซี่ พบเห็นการกระทำผิด ซึ่งหน้า เราไม่ได้ว่าใครนะวันนี้เราก็เห็นใจสารวัตรแม็กซี่บอกว่าเอา มาแจ้งความเพื่อให้ตรวจสอบ แต่ไอ้ใบ บันทึกประจำวันเขียนว่า บันทึกทางคดีเอาเป็นความเห็นของพี่พันเอกคนหนึ่งที่กรมนใหญ่ซึ่ง ผมเอง ก็เข้าไปกรมนกับพยานสองท่านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมก็ต้อง ใช้ เวทีนี้ บอกต่อขอร้อง วิงวอน ผ่าน ช่องเนชั่นทีวี และธรรมาภิบาลไทยให้ หนึ่งกระทรวงมหาดไทยช่วยเหลือในเรื่องราวต่างๆและช่วยเร่งรัดย้ายปลัดล้านห้าออกนอกพื้นที่ครับท้ายที่สุดของธรรมาภิบาลไทยในวันนี้ กับผมพัชรภูลเจริญพี่ผลเจริญผลเอ็มพึ่ง คุณจันทยาดวงสเกต ขอขอบคุณนายกลุงตู่ ขอขอบคุณปปช. ขอขอบคุณผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ขอขอบคุณผู้กำกับสภ.คลองหลวง ครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคน ร่วมใจถวายพระพร ขอให้ นายหลวงรัชกาลที่10ของเรา ทรงมีพระนามัยแข็งแรงสมบูรณ์ เป็นที่พึ่งของประชาชนตลอดไปครับ ทีคายุโตโหตุมหาราชาครับท่านผู้ชมครับ